สวัสดีนะครับอาร์ตนะครับเจ้าของเพจเจ้าของช่อง ART SOONTEEN นะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำ Router ต่อ Router นะครับกับ MR18 หรือ XL18 นะฮะอะไรก็ได้นะครับ ที่จะเอาเข้ามาต่อกับ Router นะฮะซึ่งคุณก็ไปหา Router มาสัก 1 ตัวจะยี่ห้ออะไรก็ได้แต่นะตอนนี้ก็มี TP-Link นะฮะที่ดีๆแล้วก็ถูกเนาะราคาถูกซึ่งคนก็น่าจะใช้เยอะนะครับแล้วก็จะเห็นเขาใช้ Apple ซึ่งเฮียไม่แนะนำไม่ต้องไปซื้อแพงขนาดนั้นไม่ต้องดัดจริตซื้อแพงนะฮะ Apple ก็เป็นแบรนด์ที่ใช้ได้แต่ไม่ได้ดีอะไรมากนะฮะเราไปเอาที่มีเสาดีกว่า Apple มันไม่มีเสานะฮะเนาะเรารู้สึกว่าเราเห็นหลายๆคนใช้อะแค่นั้นแหละเราเลยพูดแล้วก็ ถ้าคุณไกลๆเลยอะถ้าไกลๆเลยอะเราเห็นพี่ที่เป็นซาวของคุณตู่ภพธรอะเขาใช้ point to point ของ TP-Link ซึ่ง2ตัวแบบที่มี 5G นะอยู่ราคาตก 4,000 บาทก็ลองไปดูว่าคุณใช้แบบไหนแต่ของเราใช้ตัวเก่าที่เรามีก่อนที่เราจะเปลี่ยนเป็นพวก Enterprise ขึ้นมานะครับซึ่งก็จะเป็นของ TP-Link เหมือนกันเรามาดูนะ อย่างแรกที่เราต้องทำคืออะไรเราก็เปิด Router ขึ้นมาเราก็จะเห็นรูตรงนี้จะเขียนว่า ADSL หรือ WAN อะไรก็แล้วแต่ถ้าเจอ ADSL เจอ WAN ไม่ต้องไปเสียบมันให้มาดูแถวที่มีแลนหลายๆช่องส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็จะมีแลน4พอร์ตอะไรอย่างเงี้ยเนาะไอ้ที่มันเป็นสีๆด้วยกันหลายๆช่องนะฮะแบบเนี้ย ที่ไม่ได้เขียนว่า ADSL หรือ WAN นะฮะก็จะเขียนว่า LAN ถ้าคุณเห็นเขาก็จะเขียนว่า LAN นะ ให้เราเสียบ สายต่อกับคอมก่อน สายสีแดงอันนี้นะครับอาร์ตจะต่อกับคอมทำไมต่อกับคอมก่อนเราจะเซต Router ให้จบก่อนนะฮะซึ่งวิธีของ Router คุณอ่ะแต่ละคนอ่ะอาจจะไม่เหมือนกันให้ลองดูว่า เขาเซตยังไงบ้างแต่เดี๋ยวจะบอกวิธีหา IP แล้วกันแต่จริงๆแล้วในคู่มือส่วนมากก็จะบอกมาอยู่แล้วแต่ก็ ช่างมันเดี๋ยวเราจะทำให้ดู อันแรกก็เสียบตูดเข้าไปก่อนนะครับเสียบ Router เข้าไปนะ เสียบสายที่จะต่อกับคอมพิวเตอร์เข้าไป อันนี้คือสอนแบบว่าให้คุณทำ Wi-Fi ไปเลยนะเพราะจริงๆแล้วอะถ้าเกิดคุณจะไม่ได้ยุ่งยากหาอะไรเลยอะคุณเอา Router กับ MR18 เนี่ย XL18 อะเสียบเข้าไปเลยอะคุณจะใช้ได้เลยแต่ตอนนี้อันนี้ก็คือถ้าคุณอยากจะทำให้มันปล่อย Wi-Fi แล้วก็เซตรหัสเนี่ยให้ทำแบบนี้มันจะได้ ไปเลยทีเดียวนะครับ ปึ๊บตอนนี้ถ้าในคู่มือก็จะบอกว่าเลขรหัส IP อ่ะคุณจะต้องไปตรงไหนที่จะเซตแต่ถ้าคุณไม่รู้อย่างเราเนี่ยยังไม่รู้เราก็จะไปตรงนี้นะฮะที่มันเป็นรูปคอมพิวเตอร์แล้วก็เส้นสายแลนนะครับเราก็คลิก ซ้ายไม่ดอกคลิกขวาหนึ่งทีแล้วก็ไปที่ Open Network Sharing Center นะฮะซึ่งอันนี้ถ้าเป็นพวก Windows 11 หรืออะไรมากขึ้นไปก็อาจจะงงๆหน่อยก็ทำใกล้ๆกันประมาณนี้แต่ว่าหน้าตามันจะงงหน่อยอันนี้ก็ไปที่ Change Adapter Setting เราจะเห็น Local Area Connect นะครับอันนี้ก็คือแลนที่เราต่ออยู่นะตอนนี้เราก็กดเข้าไปเสร็จก็จะขึ้นแล้วเราก็กดที่ Detail นะฮะ มันจะบอก IP มาเห็นไหม 192.168.41จำไว้นะ 192.168.41 ปุ๊บ you ก็ไปที่Explorer ไปที่ Internet you ใช้อะไรก็ใช้ 192.1.168 .4.1 อ่ะกดตามนั้นเข้าไปปุ๊บ คุณจะเข้าหน้า setting ของ Router คุณได้เลยนะครับ ก็นั่นแหละก็ทำตามไปนะฮะ ก็ปุ๊บเข้าไป เข้าไปแล้วเราก็จะไปเซต ตอนนี้คุณอยากจะเซต Wi-Fi ใช่ไหม ก็ไปดูว่าในคู่มือคุณอ่ะเซตอะไรบ้าง อะไรยังไงบ้างได้บ้างนะครับ อันนี้เราก็จะแบบไป Advanced ไปดูอันนี้คือดูอย่างเดียว แต่ถ้าเกิด อ่ะอันก็จะทำสมมุติมาถึงปุ๊บ แล้วก็มาง่ายๆ ก็ไป Wireless อ่ะ ง่ายๆเลยเห็นไหมฮะ ก็ติ๊ก enable 2 enable 5 แนะนำให้ใช้เป็นคลื่น 5G นะครับทุกคนนะ ตอนนี้นะฮะ มันจะได้ส่งสัญญาณเร็วๆนะครับ ก็ใส่ลงไปเนี่ย ใส่ลงไปเลยนี่ใส่ลงไปเลย จะตั้งชื่ออะไรตั้ง ใส่รหัสจึ๊บจึ๊บจึ๊บจบ save ปึ้ง เรียบร้อย อ่ะ เสร็จนี่คือการเซตของ Router เสร็จแล้วนะ you ก็ save แล้วเดี๋ยวถ้ามัน reboot ก็ปล่อยมันไป เท่านั้นจบ หลังจากนั้นคุณก็เอาสายอีกสายหนึ่งนะครับ เสียบเข้าที่ MR 18 หรือ XL 18 ก็ได้ แล้วแต่คุณใช้อะไรเพราะมันทำเหมือนกัน อันนี้ย้ำตลอดเพราะว่ามันเป็นโมเดลเดียวกัน แต่แค่ข้างในไม่เหมือนกันนะ เออ แบบโดน take ไปอะไรอย่างงี้นะ ก็เสียบตรงนี้1ทีนะครับ อันนี้สายสีฟ้าเสียบที่รีโมทแลนแล้วก็สวิตช์ไปให้เป็นด้านซ้าย เสร็จแล้วคุณก็เสียบเข้าไปที่แลนอีกช่องหนึ่งของ Router นะ เสียบนะอีดอกเสียบเดี๋ยวมองไม่เห็น เอาเสียบ อันนี้นะ สีฟ้านะ เสียบนะ เสียบจ้า เสียบ เอาเสียบค่ะ เสียบแล้ว อ่ะ โอเค เรียบร้อย ทุกอย่างจบ ตอนนี้คุณก็จะ connect กับ โปรแกรมในคอมได้แล้วนะครับ ซึ่งอยากรู้ว่ามัน connect ได้หรือยังดูที่ IP ฮะ ขึ้น IP แล้ว 192.100 โอเคไหม แล้วก็ test เสียง
ดี โอเค ซาวเข้าแปลว่ามันติดแล้วนะฮะ นั่นแหละ คือใช้ได้แล้ว ต่อไปเราจะมาลองทดลองใน iPad ดูแล้วกันว่า
Router ปล่อยหรือยัง เมื่อกี้เห็นไหมว่าอาร์ตใช้คาราโอเกะแล้วก็คาราโอเกะ 5G ใช่ปะเออ เดี๋ยวเราจะดูในนี้ว่ามีสัญญาณหรือยังนะครับ เราก็ใช้โปรแกรม M เหมือนเดิมนะ ปึ้ง โอเคนะฮะ อันนี้เราก็มาดูใน iPad นะ เดี๋ยวดูกันไปตามๆกันนะ เดี๋ยวอาจจะสอนทำภาพไปดู เราก็ไปที่ Setting นะครับ แล้วก็ไปดูที่ Wi-Fi ของเราว่าจะเจอไหม เจอแล้วคาราโอเกะ 5G นะ ก็กดเข้าไป มีคาราโอเกะ มีคาราโอเกะ 5G กดเข้าไปปุ๊บ ต่อไปก็ไปที่ M Air กดนะครับที่ M Air โอเคไหม เห็นไหม นี่นะฮะ ก็ Connect แล้วนะครับ
โอเคนี่นะฮะเปิดมาก็จะ search เจอแล้วว่าเราเข้าอันนั้นแล้วเราก็กดปึ้งนะฮะนี่ก็จะเสียงเข้านะครับ ก็ไปที่ไมค์นะฮะ เสียงนะฮะมันก็มีเสียงนั่นแหละครับนี่คือวิธีการที่เอา Router มาใช้กับ MR18 แล้วก็
XL18 นะครับ เวลาเราไปออกข้างนอกนะฮะเราก็ติดไปเลย อันนี้ทำไว้เลย แล้วก็ถ้าเกิดอยู่บ้านขี้เกียจต่อจะทำเป็น Wi-Fi Client หรือว่าจะทำเป็นแบบให้ตัวมันเป็น Router อะไรก็เลือกเอาทำเอานะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับการที่ทำต่อกับ Router แล้วก็ใช้ได้ทั่วไป อันนี้ก็คือจะเห็นได้ว่าใช้กับคอมได้ใช้กับ iPad ได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะโอเค เราก็ไปเท่านี้นะครับ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับอาร์ตนะฮะช่อง ART SOONTEEN นะครับ อย่าลืมนะครับ วันนี้ไปแค่นี้แล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ